เยเมนซัดย้ายอิสราเอลไปอเมริกา มิสไซล์พร้อมถล่มมะกัน-ยิว วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูความคืบหน้าในศึกตะวันออกกลางกัน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ประชาชนชาวเยเมนหลายล้านนะคะ สื่ออาหรับบอกว่า 2 ล้านคน ชุมนุมกันที่กรุงซานา เมืองหลวงของเยเมน ออกมาเดินขบวนภายใต้ชื่อ ให้คำมั่นกับฉนวนกาซา ต่อต้านการอพยพและแผนการสมคบคิดทุกรูปแบบ เขาชูคำขวัญทั่วไปเลยนะคะ ยาวเหยียด ส่งสัญญาณเตือนไปยังอเมริกันและชาวอิสราเอล ไม่ให้มีการรุกรานหรืออพยพชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซาอีก ชาวเยเมนพร้อมจะตอบโต้ทั้งสหรัฐอังกฤษอิสราเอล เรียกว่าพร้อมลุย3อทุกรูปแบบค่ะ ด้านอับดุลมาลิกอัลฮูตี เขาคือผู้นำกลุ่มอันซารุลลอฮ์ของฮูตีนะคะ ประกาศว่าเยเมนพร้อมที่จะกลับมาปฏิบัติการทางทหารต่อต้านอิสราเอลอีกครั้งในทันที เมื่ออิสราเอลละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและเลบานอน ตัดสินใจจะยกระดับความโหดร้ายอีกในการกดขี่เพื่อนบ้านอาหรับ เขาเสนอให้สหรัฐย้ายชาวอิสราเอลไปอยู่แผ่นดินอเมริกาซึ่งกว้างใหญ่ไพศาล แทนที่จะเนรเทศชาวปาเลสไตน์เจ้าของแผ่นดินที่อิสราเอลยึดครองอย่างผิดกฎหมาย ชกบัตรตรงนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ซาอุดีก็ฟาดไปแล้วให้ย้ายไปอยู่阿拉สกา เยเมนบอกไปที่ไหนก็ได้ที่อเมริกากว้างใหญ่ไพศาล ผู้นำอันซารัลลอฮ์กล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันครบรอบการถอนทหารนาวิกโยธินสหรัฐจากเมืองหลวงซานาปี 2015 อดีตเคยรบกันมานะคะ รู้มือกัน ตอนนั้นเป็นศึกระหว่างเยเมนกับซาอุดิอาระเบีย โดยมีสหรัฐ back up เต็มที่ สุดท้ายไม่ไหว จะว่าแพ้ก็แพ้นะคะ แต่สหรัฐไม่ยอมรับว่าแพ้ แต่ซาอุยอมรับว่าแพ้ ต้องเจรจาหยุดยิง ฟันธงนะคะ ว่าอิสราเอลเนี่ยจะกลับมาทำสงครามในกาซาอีกครั้ง เยเมนบอก จากอิสราเอลยังคงชะลอการดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงระยะที่ 2 ในฉนวนกาซา ขู่ด้วยทั้งทรัมป์และเนทันยาฮูขู่ถ้าฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันอีก จะเปิดนรกกาซา พูดคำนี้แทนที่กลุ่มต่อต้านทั้งในปาเลสไตน์และเพื่อนบ้านอาหรับจะกลัวนะคะ ยิ่งโกรธแค้นและสวนกลับ เขากล่าวว่า อิสราเอลจะต้องเข้าใจให้ดี ไม่ว่าจะพึ่งพาอเมริกาเพียงใด ก็จะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ หากตัดสินใจยกระดับสถานการณ์รุนแรงต่อปาเลสไตน์และเลบานอน เยเมนพร้อมสำหรับการโจมตีทุกรูปแบบ ประกาศกล้าท้ารบเป็นทางการค่ะ กองทัพเยเมนได้ส่งข้อความถึงผู้นำอันซารุลลอฮ์ประกาศว่า จากจัตุรัสอัลซาบินและจากฝูงชนนับล้านคน เราขอกล่าวกับท่าน อับดุลมาลิกบัตอัลดินอัลฮุซี ผู้นำการปฏิวัติแห่งเยเมนว่า พวกเราในกองทัพเยเมน พร้อมจะปฏิบัติตามคำสั่งของคุณในการโจมตีศัตรูชาวอเมริกันและอิสราเอล และจะโจมตีด้วยกำลังทหารอย่างเจ็บปวดต่อศัตรู เพื่อสนับสนุนพี่น้องของเราในฉนวนกาซาและพร้อมเผชิญหน้ากับการอพยพที่ไร้ความชอบธรรม โปรดเกล้าไปพร้อมกับเราด้วยพรจากพระเจ้า เป็นจดหมายยืนยันจากกองทัพเยเมนนะคะ ยืนยันว่ากลุ่มฮูตีหรืออันซารุลลอฮ์กับกองทัพเยเมนนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในขณะที่สื่อตะวันตกและสื่อของอิสราเอลพยายามจะแยกว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยคนละพวกกับกองทัพเยเมน แต่ที่ผ่านมาตลอด1ปีที่รุกรบกันมา กองทัพเยเมนโดยเฉพาะกองทัพเรือนะคะ จับมือ tag team เป็นหนึ่งเดียวกัน ลุย3อทั้งสหรัฐอังกฤษอิสราเอลตลอดมา หน่วยงานทางการเมืองและการทหารของเยเมนออกมาเรียกร้อง ให้โลกอาหรับและมุสลิม สามัคคีกัน ต่อต้านแผนการใหญ่ของสหรัฐและระบอบอิสราเอล ในการขยายอิทธิพลในภูมิภาคตะวันออกกลาง และจะเริ่มต้นด้วยการเนรเทศชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซาขยายขอบเขตสงครามไปสู่เพื่อนบ้านอาหรับอื่นๆ นั่นคือเขารู้ทันค่ะ ว่าจบกาซา จากเลบานอน แล้วจะไม่จบยังมีรายอื่นๆรออยู่ที่สหรัฐและอิสราเอลคิดจะควบรวม ยึดครอง นานาชาติได้พากันกลด่าและประณามแผนการเนรเทศปาเลสไตน์ของทรัมป์อย่างกว้างขวางค่ะ ล่าสุดมีการประชุมที่สำนักงานใหญ่ EU นะคะ แต่ไม่ได้อยู่ที่บรัสเซลส์นะ กลับอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้เป็นสำนักงานใหญ่ของสหภาพยุโรปเห็นไหมคะทำไมถึงผูกติดอเมริกามากแม้แต่สำนักงานใหญ่ก็รวมกันอยู่ที่แถวอเมริกานั่นแหละ การประชุม EU ตอกย้ำถึงการปฏิเสธแผนการของทรัมป์และยืนหยัดว่าจะต้องจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ และยืนยันว่าอิสราเอลจะต้องดำเนินการตามมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ 2735 ซึ่งลงมติไปแล้วสั่งการไปแล้ว เรื่องการหยุดยิงถาวร การให้ความช่วยเหลือเข้าสู่ฉนวนกาซาและการถอนตัวออกจากฉนวนกาซาในทันที นั่นก็คือมติ 2735 ของสหประชาชาติกำหนดให้ อิสราเอลถอนทหารจากฉนวนกาซาทั้งหมดนะคะ แต่จนวันนี้ เลยมาเกินครึ่งปีแล้ว อิสราเอลก็ไม่ได้ปฏิบัติตามสหรัฐก็ทำเป็นเมิน สนับสนุนการเคลื่อนไหวทุกประการของอิสราเอลอย่างไม่มีเงื่อนไข ขณะที่ชาวกาซาปาเลสไตน์กำลังต่อสู้อย่างเข้มข้นกับกองทัพอิสราเอลท่ามกลางการแลกเปลี่ยนเชลยศึกนะคะ กลุ่มพันธมิตรต่อต้านทั้ง 5 แนวรบ ประกาศพร้อมเผชิญหน้ากับอิสราเอลและสหรัฐแล้ว ที่สำคัญการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนในประเทศต่างๆ ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ล้วนสะท้อนจุดยืนชัดเจนว่า พร้อมจะยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างปาเลสไตน์อย่างถึงที่สุด การที่ทรัมป์ยังไม่ยอมถอยนะคะ ยังคงให้สัมภาษณ์ประกาศยืนยันจะเทคโอเวอร์กาซาให้ได้ เท่ากับเป็นการราดน้ำมัน ใส่เพลิงโกรธแค้นของชาวปาเลสไตน์และโลกอาหรับ ทรัมป์และอิสราเอลขู่จะเปิดนรกกาซา ชาวอาหรับตอบโต้สวนกลับทันทีเลยว่า ใครที่เป็นคนเปิดประตูนรกคนนั้นแหละ จะต้องถูกเพลิงนรกผลาญเป็นจุณ